สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ทุ่งนาบ้านดวนน้อย ตำบลเมืองแคน อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ฤดูกาลแห่งนี้คือฤดูกาลผ่านหน้าแล้งมานะครับ กำลังจะเข้าสู่หน้าฝน มีฝนตกมาครั้งแรกแล้วก็มีน้ำนะครับ คุณผู้ชมดูฝูงควายนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูฝูงควายขนาดใหญ่นะครับ ที่ชาวบ้านเขาปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ล่ามเลยครับ โน่นนะครับ ฝูงขนาดใหญ่ เดี๋ยวผมซูมมาให้ดูนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ เป็นฝูงควายขนาดใหญ่เลยนะครับ ฝูงใหญ่มากนะครับ ดูครับ ปล่อยให้หากินเองตามธรรมชาติเลยครับ หลังจากฤดูการเก็บเกี่ยว ชาวบ้านที่นี่มีอาชีพทำนานะครับ ส่วนใหญ่ก็ทำนาเสร็จแล้วเกี่ยวข้าวเสร็จ ข้าวขึ้นเล้าขึ้นยุ้งฉางเรียบร้อยก็จะเอาควายมาปล่อย โอ้ ฝูงนกครับ สวยงามมากครับ ฝูงนกขนาดใหญ่ นกกระยางขาว แหม่ สวยงามครับ มาหากินกับฝูงควายตรงนี้นะครับ ดูครับ ฝูงใหญ่มากนะครับ เป็นทุ่งนานะครับ ที่ชาวบ้านปล่อยควายนะครับ เลี้ยงตามธรรมชาติเลย ปล่อยให้มันหากินหญ้าแบบนี้แหละครับ คุณผู้ชม นี่ครับ ที่นี่คือบ้านดวนน้อย ตำบลเมืองแคน อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมดูครับ สวยงามมากๆ ครับ มีควายน้อย ควายน้อยเล่นกัน เป็นฝูงควายนะครับ ปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับ ฝูงขนาดใหญ่ มีนกให้ดูด้วยครับ เยอะเลย ฝูงควายนะครับ ที่ทุ่งนาของบ้านดวนน้อย ตำบลเมืองแคน อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ แม่ธรรมชาติสุดๆ ครับ มีนกให้ดู มีควายให้ดูนะครับ ฝูงใหญ่ทีเดียวครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ จากช่อง Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ